สนับสนุนรายการโดย Auswelllife Algal Oil DHA นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
น้าหนิงคะคือพ่อแม่หลาย ๆ คนนะคะอยากมีลูกเก่งแบบน้องณิรินน้าหนิงมีวิธีการดูแลหรือว่าเคล็ดลับอะไรไหมคะ
ค่ะ การดูแลก็คือถ้าน้องอยากทำอะไร ก็จะถามน้องว่าน้องอยากทำจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ให้น้องได้ลองทุกๆอย่างที่น้องอยากทำเราก็จะต้องเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็จะต้องพยายามผลักดันให้เขามีวินัยที่จะลองสิ่งเหล่านั้นในระยะเวลาหนึ่ง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมีตัวช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็ก อย่างของน้าหนิงเองน้าหนิงก็จะเลือก ดีเอชเอ อัลก้าออย ซึ่งตัวนี้เลยนี่นะคะทำไมถึงเลือก ดีเอชเอ อัลก้าออย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าน้าหนิงมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เพื่อนของน้าหนิงเขาก็บอกว่า ดีเอชเอ อัลก้าออย เนี่ยโดยเฉพาะของยี่ห้อ Auswelllife เป็น ดี เอช เอ ที่ดีมากๆ ก็เลยฝากเพื่อนซื้อจากที่ออสเตรเลียส่งมาที่เมืองไทยประจำ แต่ตอนนี้เมืองไทยมีขายแล้ว ก็ดีใจมากๆที่เมืองไทยมีขาย เพราะตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ น้องณิรินเนี่ยเขามีพัฒนาการในการทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นแล้วเขาก็สมองดี จดจำได้ดีและที่สำคัญคือเวลาที่เขาทำกิจกรรมเยอะๆอ่ะเขาจะมีพลังในการทำกิจกรรม แล้วเขาก็มี energy ที่ดี
น่าทานมากครับวิธีทานทานยังไงครับ
ครับ อ่านยังไงคะทานไงคะ
ทุกเช้าหนูก็กินก่อนไปโรงเรียนคือแบบว่า แค่แบบว่าเราจะหยิบใส่ปากก็ได้หรือว่าเราจะบีบใส่นม
เออนั่นนะ ค่ะ
ใส่น้ำผลไม้เพราะเวลาหนูไปโรงเรียนหนูชอบแบบว่าจะแบบง่วงจะหลับที่โรงเรียนแบบแอบหลับก็เลยแม่ให้กินอันนี้
ค่ะ ใช่
สองเม็ด
สองเม็ดดาวนี่จำได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยจะสั่งซื้อได้ที่ไหน แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
โอ้โห เป็นเด็กมาขอโปรโมชั่นด้วย อย่างนั้นนะจะจัดโปรโมชั่นดีๆให้เลยนะคะ หลายๆคนจะได้ลองเอาไปให้ลูกๆหลานๆนะคะ รับประทานแต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าไม่ใช่แค่เด็กๆทานได้อย่างเดียวนะ คุณแม่ที่ให้ใช่ผู้ใหญ่ก็ทานได้อย่างนั้นหนิงนั่นหนิงก็ทานนะคะ
ผู้ใหญ่ก็ทาน
วันนี้ที่เมืองไทยมีขายแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Oswell Life นะคะ นี่หนิงขึ้นให้หน้าจอนี้แล้วนะคะ แล้วโปรโมชั่นวันนี้จัดให้ดีๆไปเลยค่ะ ถ้า หนึ่ง กระปุกนะคะมี หกสิบ แคปซูล หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ สอง กระปุกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูลค่ะ สองพันเก้าสิบ บาทนะคะ และ สาม กระปุก หนึ่งร้อยแปดสิบ แคปซูลค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนิงว่าจัดแบบว่า สาม กระปุกไปเลยคุ้มกว่านะคะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้าหนิงและน้องณิรินมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเป็นแขก special ให้กับช่วงซุปตา Special ของเราค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้ากับรายการซุปตาคิดติดดาวค่ะ
ซุปตา ติดดาว
บ๊ายบาย